สวัสดีครับ วันนี้ 26 ธันวาคม 2568 นะครับ มีเรื่องการเมืองร้อนๆ มาคุยกัน คือมันเป็นความเคลื่อนไหวใหญ่ก่อนการเลือกตั้งจะมาถึง ผมไปเจอรายงานข่าวชิ้นหนึ่งมาจากไทย PBS ครับ เขาเจาะลึกแผนของพรรคประชาชนที่พรุ่งนี้ 27 ธันวา ซึ่งเป็นวันแรกของการรับสมัครสสเขตเนี่ย เขาจะได้ไม่ได้แค่ทยอยกันไปสมัครนะครับ แต่ว่าจะยกทัพไปพร้อมกันทั่วประเทศเลย
ใช่ค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องไปยื่นเอกสารตามปกติ แต่มันคือการเปิดตัวแคมเปญเลือกตั้งแบบต้องเรียกว่าเป็น Big Event พร้อมกันทั่วประเทศในวันแรกเลย
อือหือ
ซึ่งภาพที่ออกมามันเหมือนปฏิบัติการทางทหารเลยนะคะ ที่เขาเรียกว่าดาวกระจาย คือแกนนำระดับแม่เหล็กทุกคนจะถูกส่งไปประจำตามจุดยุทธศาสตร์ในเวลาเดียวกันเป๊ะ
น่าสนใจมากครับคำว่าดาวกระจายเนี่ย นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ คือการเคลื่อนไหวพร้อมกันแบบนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ของพรรคประชาชน ใครไปที่ไหน แล้วก็ที่สำคัญเลยคือทำไมต้องไปที่นั่น เรามาลองถอดรหัสแผนนี้กันดูครับ
ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่การจัดทัพเนี่ยแหละค่ะ การวางตัวบุคคล การเลือกสถานที่ มันสะท้อนวิธีคิดแล้วก็เป้าหมายของพรรคในการเลือกตั้งครั้งนี้ได้ชัดเจนมาก เหมือนเรากำลังดูแผนที่การรบวันแรกเลยว่า จะบุกตรงไหน จะตั้งรับตรงไหน
งั้นเรามาเริ่มกันที่ศูนย์บัญชาการใหญ่ก่อนเลย กรุงเทพมหานคร ตามข้อมูลที่ได้มาเนี่ยบอกว่าหัวหน้าพรรคเองเลยนะครับ คือคุณณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิจะนำทีมกรุงเทพด้วยตัวเอง
ค่ะ
ตอน 7 โมงเช้าที่อาคารกีฬาเวสนั้น 2 การที่หัวหน้าพรรคล็อกเป้าอยู่ที่เมืองหลวงด้วยตัวเองแบบนี้ มันเป็นการส่งสัญญาณอะไรที่พิเศษหรือเปล่าครับ
โอ้โห มันคือการประกาศเลยค่ะว่านี่คือสมรภูมิชี้ขาด แล้วเขาจะคุมเกมนี้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่ส่งสัญญาณนะคะ แต่มันคือการปักธงบัญชาการสูงสุดลงไปที่ใจกลางของประเทศ เป็นการบอกทุกคนเลย ทั้งฝ่ายเดียวกันแล้วก็ฝ่ายตรงข้าม ว่ากรุงเทพคือพื้นที่ที่พรรคจะทุ่มสรรพกำลังทั้งหมดลงไป
แล้วหัวหน้าพรรคจะนำรบเอง
ใช่ค่ะ
และที่มันน่าสนใจขึ้นไปอีกก็คือ รายงานข่าวบอกว่า หลังจากสมัครเสร็จเนี่ย จะมีการขึ้นรถแห่จากที่นั่น ตรงไปยังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทันที ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันมากกว่าแค่การหาเสียงธรรมดาธรรมดาแล้ว
แน่นอนค่ะ นี่คือการเมืองเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมาก อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไม่ใช่แค่แลนด์มาร์กนะคะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของการต่อสู้ทางการเมืองในประวัติศาสตร์ไทย
ครับ
การเคลื่อนพลไปที่นั่นในชั่วโมงแรกของการรับสมัคร ก็คือการเชื่อมโยงแบรนด์ของพรรคเข้ากับอุดมการณ์ประชาธิปไตยโดยตรงเลย เป็นการสร้างภาพจำที่ทรงพลังแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นการยึดพื้นที่สื่อทุกแขนงตั้งแต่เช้าตรู่
ว่าแต่ว่าการเปิดตัวแบบนี้มันมีความเสี่ยงไหมครับ คือการทำอะไรที่มันเป็นสัญลักษณ์มากๆ บางทีอาจจะถูกมองว่า ก้าวร้าว หรือเป็นการสร้างความแปลกแยกกับคนที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ตั้งแต่แรกหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ความเสี่ยงมีเสมอ การกระทำเชิงสัญลักษณ์ที่ชัดเจน มันเป็นดาบสองคม ด้านหนึ่ง มันปลุกเร้าแล้วก็สร้างความฮึกเหิมให้กับฐานเสียงตัวเองอย่างมหาศาลเลยแต่ดูจากยุทธศาสตร์แล้วเนี่ยเขาคงประเมินแล้วค่ะว่าผลดีจากการปลุกเร้าฐานเสียงตัวเองมันคุ้มค่ากว่า
อือฮึ เข้าใจเลยครับ คือเลือกที่จะสื่อสารกับฐานเสียงตัวเองให้ชัดเจนที่สุดไว้ก่อน ทีนี้ถ้ากรุงเทพคือการปักธงแสดงสัญลักษณ์ พื้นที่ที่แสดงพลังของจริงแบบเต็มอัตราศึก ก็น่าจะเป็นภาคอีสานนะครับ เพราะดูเหมือนจะเทแกนนำเบอร์ใหญ่ ๆ ลงไปแทบจะทุกจังหวัดหลักเลย
ใช่เลยค่ะ ภาคอีสานคือสมรภูมิหลักอย่างแท้จริง และที่น่าทึ่งคือ เขาไม่ได้มองอีสานเป็นภาพรวมใหญ่ ๆ นะคะ แต่แยกย่อยยุทธศาสตร์ลงไปในแต่ละจังหวัดเลยด้วยซ้ำ
ที่ผมเห็นว่าน่าสนใจคือการจัดทัพที่ดูเหมือนจะมีธีมชัดเจนนะครับ อย่างที่บุรีรัมย์ส่งคุณศิริกัญญาตันสกุลที่ภาพลักษณ์เด่นเรื่องเศรษฐกิจไป
ค่ะ
ส่วนที่ศรีสะเกษกับสุรินทร์ส่งสายบู๊อย่างคุณรังสิมันต์โรมไปลุยพร้อมกันเลย มันคือการเลือกคนให้ตรงกับโจทย์ของแต่ละพื้นที่หรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือการส่งผู้เล่นที่เหมาะสมกับเกมไปยังแต่ละสนาม บุรีรัมย์เป็นจังหวัดที่มีการเมืองท้องถิ่นแข็งแกร่ง แล้วก็มีประเด็นเรื่องเศรษฐกิจปากท้องสูง
ครับ
การส่งคุณศิริกัญญาไปก็เพื่อจะสื่อสารโดยตรงเรื่องนโยบายเศรษฐกิจ ส่วนศรีสะเกษกับสุรินทร์พื้นที่นี้การแข่งขันทางการเมืองสูงมาก การส่งคุณรังสิมันต์ที่มีภาพลักษณ์ของนักสู้ที่ไม่ยอมถอย ก็คือการส่งสารว่าจะไม่ยอมแพ้ในสนามรบที่ดุเดือดเหล่านี้แน่นอน
แล้วก็มีอีกกลุ่มที่เลือกใช้สถานที่เป็นตัวเล่าเรื่อง อย่างที่ขอนแก่น คุณอภิชาติสิริสุนทร ไปเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้าที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยของจังหวัด
เหมือนกรุงเทพเลยนะคะ
ใช่ครับ เหมือนกันเลย ขณะที่โคราช คุณพิจารณ์ชาวพัฒนาวงศ์ไปที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี การเลือกสถานที่สองแบบนี้มันสะท้อนกลุ่มเป้าหมายที่ต่างกันไหมครับ
ต่างกันอย่างมีนัยยะสำคัญเลยค่ะ ที่ขอนแก่น การใช้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย คือการตอกย้ำจุดยืนอุดมการณ์ทางการเมืองให้ชัดเจน ในเมืองหลวงของภาคอีสาน
อืม
แต่ที่โคราช การเลือกมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี เป็นการส่งสารที่เฉพาะเจาะจง ไปยังกลุ่มคนรุ่นใหม่ นักศึกษา ปัญญาชน แล้วก็บุคลากรในแวดวงการศึกษา
อ๋อ
เป็นการพยายามเจาะฐานเสียงใหม่ๆ ที่อยู่ในสถาบันการศึกษา ซึ่งเป็นแหล่งคิดที่สำคัญของภูมิภาค
ยังไม่หมดนะครับ ยังมีที่อุดรธานีที่เลือกไปศาลหลักเมือง
ค่ะ
และที่อุบลราชธานีไปศูนย์โอท็อปซึ่งเป็นสถานที่ที่ดูจะเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตคนท้องถิ่นมาก
ใช่ค่ะ และนี่คือความละเอียดของแผนการนี้ การไปศาลหลักเมืองที่อุดรธานี คือการแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เป็นการสื่อสารว่าพรรคพร้อมจะทำงานร่วมกับคนในพื้นที่ แล้วก็เข้าใจวัฒนธรรมท้องถิ่น
อือหือ
ส่วนการไปศูนย์โอท็อปที่อุบล คือการสื่อสารโดยตรงกับกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อย
คนทำมาหากิน
ใช่ค่ะ คนทำมาหากิน เป็นการบอกว่าพรรคใส่ใจเรื่องเศรษฐกิจฐานราก จะเห็นว่าในภาคอีสานที่เดียวนะคะ เขามีทั้งการสื่อสารเชิงอุดมการณ์ การเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ และการเข้าถึงวิถีชีวิตคนท้องถิ่นไปพร้อม ๆ กัน
เห็นภาพเลยครับ มันเหมือนการเปิดเกมรุกหลายรูปแบบมาก พร้อมกันในสมรภูมิเดียวเลย ทีนี้เราขยับไปดูพื้นที่อื่นบ้าง ถ้าเรามองว่ากรุงเทพคือศูนย์บัญชาการ และอีสานคือการบุกใหญ่แล้ว ภาคเหนือกับภาคใต้ล่ะครับ มันมีบทบาทอะไรในแผนนี้
ภาคเหนือกับภาคใต้มีบทบาทที่ต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ ภาคเหนือโดยเฉพาะที่เชียงใหม่คือการตรึงฐานที่มั่น ในขณะที่ภาคใต้คือการขยายแนวรบอย่างชัดเจนเลย
ที่เชียงใหม่เขาเลือกส่งคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน
ค่ะ
ซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าพรรคไปนำด้วยตัวเอง ผมเดาว่านี่คือการส่งผู้ใหญ่ที่น่าเชื่อถือไปเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับฐานเสียงเดิม ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การส่งคุณชัยธวัฒน์ไปเชียงใหม่ เปรียบเสมือนการส่งผู้บัญชาการที่สุขุม แล้วก็ได้รับความเคารพสูงสุด ไปประจำการในป้อมปราการที่สำคัญที่สุดของตัวเอง
อืม
เป็นการบอกกับฐานเสียงทางภาคเหนือว่า เรายังอยู่ที่นี่ เราให้ความสำคัญกับพวกคุณเหมือนเดิม แล้วเราจะไม่ยอมเสียฐานที่มั่นนี้ไป เป็นยุทธศาสตร์การรักษาฐานที่นิ่งและหนักแน่นมาก
ในขณะที่ภาคใต้ กลับตรงกันข้ามเลย ดูเหมือนจะเป็นการบุกทะลวงเต็มที่ โดยเฉพาะที่สงขลาที่ส่งคุณพริษฐ์วัชรสินธุไป
สงขลาคือหัวเมืองใหญ่ แล้วก็เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของภาคใต้ตอนล่างนะคะ การส่งคุณพิริศซึ่งเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ที่ภาพลักษณ์ดี มีชื่อเสียงระดับประเทศ
ครับ
แล้วก็เด่นเรื่องการทำงานเชิงนโยบายไปที่นี่ คือการประกาศตัวเลยว่า จะขอท้าชิงพื้นที่นี้อย่างจริงจัง เป็นความพยายามเจาะเข้าไปในพื้นที่ที่อาจจะไม่ใช่ฐานเสียงเดิม แต่เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูง มีคนรุ่นใหม่เยอะ
แต่การส่งคนรุ่นใหม่ภาพลักษณ์คนเมืองแบบคุณพริษฐ์ลงไปที่สงขลาเนี่ย มันจะเข้าถึงคนท้องถิ่นได้จริงเหรอครับ หรืออาจจะถูกมองว่าเป็นคนนอกพื้นที่ได้
เป็นความท้าทายสำคัญเลยค่ะ แน่นอนว่าคู่แข่งต้องหยิบยกประเด็นคนนอกมาโจมตีแน่
แน่นอน
แต่นี่คือการเดิมพันของพรรคที่ว่าภาพลักษณ์ของนักการเมืองรุ่นใหม่ ที่ทำงานด้วยข้อมูลและนโยบาย จะสามารถเอาชนะการเมืองแบบบ้านใหญ่ หรือการเมืองแบบยึดติดกับตัวบุคคลในพื้นที่ได้ โดยเฉพาะในเขตเมืองหาดใหญ่ที่ผู้คนอาจจะเปิดรับแนวทางใหม่ ๆ มากกว่า
เป็นการวัดใจกันเลย
ใช่ค่ะ วัดใจกันเลยว่าจะเปลี่ยนวิธีคิดของผู้คนในพื้นที่ได้หรือไม่
แล้วที่นครศรีธรรมราชก็ยิ่งน่าสนใจไปอีก เพราะที่นั่นไม่ใช่แค่ไปสมัคร แต่จัดเป็นเวทีเปิดตัวผู้สมัคร 9 เขตที่สนามหน้าเมืองเลย ทำไมต้องจัดใหญ่ขนาดนั้นครับ
การจัดเวทีเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันแรกแบบนี้ บอกเราว่านครศรีธรรมราชคือจังหวัดยุทธศาสตร์ ที่พรรคตั้งเป้าจะปักธงให้ได้หลายเขต
อ๋อ
มันไม่ใช่แค่การส่งคนไปลงสมัคร แต่เป็นการสร้างอีเวนต์เพื่อปลุกกระแส สร้างความคึกคัก แล้วก็แสดงพลังให้ผู้สนับสนุนเห็นว่าพรรคเอาจริงเอาจังกับพื้นที่นี้มาก เป็นการเปิดตัวที่ส่งเสียงดังกว่าจังหวัดอื่น ๆ ในภาคใต้ เพื่อชิงความได้เปรียบทางจิตวิทยาตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ชัดเจนมากครับ สุดท้ายคือ ภาคตะวันออกที่จันทบุรี ส่งคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรไป การส่งตัวจี๊ดของพรรคไปที่นี่มันมีความหมายว่ายังไงครับ
ถ้าแกนนำคนอื่นคือแม่ทัพที่วางแผนรบนะคะ คุณวิโรจน์ก็เปรียบเหมือนหน่วยทะลวงฟันหรือหน่วยกล้าตายค่ะ
คาแรคเตอร์ของคุณวิโรจน์คือความดุดัน กล้าชน แล้วก็เป็นที่รู้จักในวงกว้าง การส่งเขาไปยังภาคตะวันออก ซึ่งไม่ใช่ฐานเสียงหลักของพรรค เป็นการส่งสัญญาณว่าจะไม่ปล่อยให้พื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ของคู่แข่งโดยสมบูรณ์ พรรคจะส่งคนไปสู้ ไปสร้างประเด็น แล้วก็ไปแข่งขันในทุกภูมิภาค
เป็นการประกาศว่าเราพร้อมรบทุกตารางนิ้ว
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห พอไล่เรียงดูทั้งหมดแบบนี้แล้ว มันไม่ใช่แค่การไปสมัครรับเลือกตั้งจริง ๆ ด้วยนะครับ มันคือการเปิดตัวภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่ฉายพร้อมกันทุกโรงทั่วประเทศในวันแรกเลย
ใช่เลยค่ะ
ภาพของการดาวกระจายที่แกนนำแต่ละคนทำหน้าที่ของตัวเองในแต่ละพื้นที่ แต่เคลื่อนไหวในจังหวะเดียวกัน มันทรงพลังมาก ถูกต้องค่ะ ถ้าเราสรุปในเชิงยุทธศาสตร์ การทำแบบนี้มันหวังผล 3 อย่างพร้อมกัน 1 คือ สร้างขวัญและกำลังใจให้ทีมงานและผู้สนับสนุนทั่วประเทศแบบมหาศาล คือพวกเขารู้สึกว่าไม่ได้สู้ลำพัง แต่แกนนำลงมาลุยด้วยตั้งแต่วินาทีแรก
ครับ
2 คือยึดครองพื้นที่สื่อได้อย่างสมบูรณ์ ทั้งสื่อท้องถิ่นในแต่ละจังหวัด และสื่อส่วนกลางที่ต้องรายงานภาพรวมของการเคลื่อนไหวที่พร้อมเพรียงกันนี้
อืม
และ 3 ซึ่งสำคัญมาก คือเป็นการส่งสารข่มขวัญคู่แข่งทางการเมือง ว่าพรรคนี้มีความเป็นเอกภาพ มีการวางแผนมาอย่างดี และมีความพร้อมรบในระดับสูงสุด
เป็นการเปิดตัวที่ส่งสัญญาณครบทุกมิติเลยจริง ๆ ทั้งต่อผู้สนับสนุน ต่อสื่อมวลชน แล้วก็ต่อคู่แข่งทางการเมือง มันทำให้เราเห็นภาพใหญ่ของเกมทั้งหมดที่เขาวางไว้เลยนะครับ
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ คือการวิเคราะห์จากแผนการที่ถูกเปิดเผยออกมา เราได้เห็นภาพของใครที่ไหน แล้วก็คาดเดาถึงทำไม แต่สิ่งที่น่าขบคิดต่อไป และเป็นสิ่งที่รายงานข่าวนี้ไม่ได้บอกก็คือ แล้วเกมต่อไปคืออะไร
อืม
การเปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่ และพร้อมเพรียงในวันแรกนี้ มันเป็นแค่การแสดงพลังเพื่อสร้างกระแส หรือมันเป็นตัวกำหนดทิศทางและยุทธศาสตร์หลักของแคมเปญทั้งหมดที่จะตามมา นี่อาจจะเพียงแค่ฉากแรกของละครการเมืองอีกยาวไกล ที่เราคงต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะว่า ฉากต่อไปจะเข้มข้นขนาดไหน